แม่คือพลังงานของบ้าน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม่จำเป็นเหลือเกินที่จะต้องรักษาระดับพลังงานในบ้านนี้ไว้ให้ ลูกมีความสุข นะคะ บ้านไหนนะคะ อันนี้เป็น อันนี้ครูไม่ได้พูดเองนะ เป็นตำราจีนเลยนะคะ เขาบอกว่าบ้านไหนที่มีผู้หญิง ก็คือแม่หรือภรรยาที่มีความสุขเนี่ยนะคะ บ้านหลังนั้นจะเป็นบ้านที่อบอุ่นและมีความสุข แต่บังเอิญว่า เราไม่จำเป็นต้องทำหน้าที่ภรรยาอีกต่อไป ถ้าสามีเรานอกใจเรา แต่ไม่ได้แปลว่า เรา จะไม่ต้องทำหน้าที่แม่ เรายังต้องทำหน้าที่แม่อยู่ และ ครูเข้าใจค่ะ ว่าการที่มีสามีนอกใจทำให้เราโกรธ เราแค้น เราเสียใจ แต่เราจะไม่ปล่อยให้อารมณ์เราไปในเชิงลบดำดิ่งลงไป เศร้าจนแบบน้ำหนักลดจนไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงทำอะไร จนทำให้ระดับพลังงานของเราเหลือนิดเดียว นะคะ เอ่อ ใครคำว่าระดับพลังงานครูอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะ ใครเคยดูไอ้นี่ไหม เคยเล่นเกมสมัยก่อน <chuckles> เกมสมัยครูตอนที่ครูเป็นสาวๆเขาเรียกเกมว่า Street Fighter เออ ที่มันจะแบบว่าเอาสองคนมาต่อสู้กัน แล้วมันจะมีไอ้ ไอ้เส้น พลังงานอะ ไอ้ตัว ตัวบอกพลังงาน เหมือนแบตเตอรี่อะ เออ ว่าจะเหลือเท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่ พลังงานร้อย แล้วก็เหลือห้า อ่า เหลือร้อยเจ็ดสิบ ห้าสิบ ยี่สิบ แล้วก็ศูนย์นะคะ ผู้หญิงบางคนเนี่ยนะคะ เวลารู้ผิดหวังในความรัก รู้ว่าสามีนอกใจ แล้วมันเจ็บปวดมาก พลังงานเนี่ยเหลือศูนย์เลย ทำไมครูถึงรู้ว่าเหลือศูนย์ กินไม่ได้นอนไม่หลับน้ำหนักลด ลดมากด้วย บางคนเบลอ บางคนเนี่ยมีผลต่อหน้าที่การงานจริงๆ ทำให้เสียการเสียงานไม่มีสมาธินะ บางคนเนี่ยเจ้านายบอกให้หยุดเลย เจ้านายขอให้หยุดเลย คล้ายๆให้ ให้ใช้วันพักร้อนให้หยุดเพื่อให้ไปฟื้นสมองกลับมาทำงาน แต่ปรากฏว่าสุดท้ายกลับมาก็ยังไม่เข้าที่ เพราะว่า หมกมุ่น หมกมุ่นอะไร หมกมุ่นอยู่กับ ทำไมเขาทำแบบนี้ เราทำอะไรผิด เราไม่ดีตรงไหน เขาทำอย่างนี้กับเราได้ยังไง ไอ้ผู้หญิงคนนั้นมันเป็นใคร ไปนั่งส่องเฟซมีนงเมียน้อย คือไปเอาสมองไปลงทางนั้นหมดเลย ไปลงทางคนเลวสองคน คนที่ผิดศีลข้อสามสองคน ผู้หญิงคนนี้ ไปโฟกัสกับคนสองคนนั้น จนระดับพลังงานตัวเองเหลือแค่เนี้ย ทำงานก็ได้ไม่ดี เสียงานเสียการไม่มีสมาธิ นะ ใครเห็นก็รู้สึกหมองหม่น แม้กระทั่งลูกเองก็รู้สึกเป็นทุกข์ ลูกไม่ได้เป็นทุกข์เพราะพ่อนอกใจ เพราะพ่อไม่ได้นอกใจเขา พ่อนอกใจแม่ แต่เขาเป็นทุกข์เพราะเห็นแม่ เป็นทุกข์ แม่คือตัวจ่ายพลังงาน อืม เป็นเครื่องจ่ายพลังงาน พลังงานของแม่เป็นสีไหนลูกจะได้รับสีนั้น หมายความว่า อย่าง อ่า อย่างที่ตำราจีนบอก ถ้าแม่บ้านไหนมีแม่ที่มีความสุข ลูกก็มีความสุข บ้านหลังนั้นก็มีความสุข นะคะ ทีนี้ผู้หญิงบางคนบอก แล้วจะให้หนูมีความสุขได้ยังไงในเมื่อหนูถูกสามีนอกใจอะค่ะครู โอเคครูเข้าใจคุณทุกข์ คุณทุกข์ที่สามีนอกใจ อืม คุณทุกข์ คุณร้องไห้ คุณเสียใจ คุณร้องไห้ให้ได้มากที่สุด แล้วยืนกลับมายืนบนลำแข้งตัวเองให้เร็วที่สุดเข้มแข็งให้เร็วที่สุดเพราะว่าชีวิตเนี่ยไม่ได้มีแค่สามีเรามีลูกอยู่ และลูกรอรับพลังงานจากเราอยู่เราจะเสียเวลานะคะเสียเวลากับการที่ไปส่องเฟซเอ่อเมียน้อยไปทำอะไรที่แบบต้องการที่จะเอาชนะบางผู้ชายบางคนไม่กล้าที่จะถ่ายรูปกับครอบครัวเวลาไปเที่ยวไหนไม่กล้าถ่ายรูปกับครอบครัวเพราะว่าเอ่อเดี๋ยวเมียน้อยเห็น อ่าภรรยาบางคนทราบโดนอ่านจากไลน์เขาสองคนน่ะเมียน้อยจะเห็นเมียน้อยจะดราม่า ว่าไหนบอกว่าเลิกกันแล้วไงไหนบอกว่าไม่คนทำไมไปถ่ายรูปกับครอบครัวเนี่ยซึ่งจริงแล้วมันก็เมียน้อยก็เกินไปคนเราครอบครัวเขาถ่ายรูปด้วยกันก็เพื่อลูกใช่ไหมแต่ก็นั่นแหละไม่ถ้าดีก็คงไม่เป็นไม่คงไม่เป็นเมียน้อยใช่ไหมทีนี้ ภรรยาบางคนก็ต้องการจะเอาชนะ นะต้องการจะเอาชนะคือทั้งสองคนต่างต่างเอาชนะกันทั้งเมียหลวงเมียน้อยทั้งอะไรเงี้ยภรรยาหลวงพยายามจะ เอาชนะภรรยาน้อยด้วยการลากสามีไปเที่ยวบังคับสามีไปเที่ยวทั้งที่เขาไม่ได้อยากไป แล้วก็บังคับให้เขาถ่ายรูปกับครอบครัวทั้งที่เขาไม่อยากถ่าย นะเพื่ออะไรเพื่อจะไปโพสต์ไปโพสต์ให้ให้เมียน้อยดูแล้วก็อุ๊ยฉันสะใจนะคะรู้สึกว่าฉันสะใจแต่ลึกๆแล้วเขาก็มาปรับทุกข์กับครูว่าเนี่ยครูเขาแบบ หนูรู้สึกแบบทำไมหนูต้องบังคับให้เขามาถ่ายรูปกับครอบครัวทั้งที่เขาไม่อยากถ่ายเขาเห็นครอบครัวไม่สำคัญหรือว่ายังไงอ่าเรามานั่งรู้สึกสมเพชตัวเองอีกนะคะ ต่อไปนี้นะ ครูบอกเลยนะรักษาระดับพลังงานของเราไว้เราอย่าไปแคร์คนที่ไม่ได้รักเรา เมียน้อยหรือกิ๊กรักเราไหมไม่ได้รักเรา ไม่ต้องไปโพสต์อะไรที่แบบไม่ต้องไปรู้สึกชนงชนะไม่มีใครชนะ ต่อให้กิ๊กหรือเมียน้อยชนะแล้วได้สามีเราไป เขาเอาผู้ชายโลเลทิ้งลูกทิ้งเมียไปหาเขาอะ เขาภูมิใจเหรอ ถ้าครูจะได้ผู้ชายสักคน นะจะเลือกผู้ชายสักคนมาเป็นแฟนครูนะ ครูจะเลือกผู้ชายที่เขายังไม่มีแฟนเขายังไม่มีใคร แล้วเขาชอบครูที่ตัวความเป็นครู เขาชอบนิสัยครูครูชอบนิสัยเขาดูแล้วเราไปกันได้ support ความรู้สึกกันและกันเขาเขามาให้กำลังใจให้ครูอยากเป็นคนที่ดีขึ้น เอ่อครูก็เป็นกำลังใจให้เขา ครู จะไม่เอาคนที่แบบว่าเฮ้ยเธอทิ้งลูกทิ้งเมียมาอยู่กับฉันสิ ครูจะไม่เอาคนอย่างนี้เด็ดขาดมันทุเรศ ผู้ชายทุเรศทุเรศเนี่ยใครเอามา เอามาแล้วสมมุติถ้าครูไปเกิดเกิดครูครูโง่ไปเอามาปั๊บครูก็ต้องมานั่งกลัวเฮ้ยลูกเมียมันยังทิ้งได้นะ แล้วเมื่อไหร่มันจะทิ้งฉันน่ะ ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเมียน้อยเนี่ย ต่อให้เขาได้สามีเราไปเลยอะนะเขาภูมิใจเหรอ เขาไม่ได้ภูมิใจ เขาอาจจะรู้สึกตอนแรกเหมือนชนะเหมือนสะใจเป็นความสะใจโง่ๆแต่หลังจากนั้นเขาก็จะนั่งหดหู่เฮ้ยตกลงมันทิ้งลูกทิ้งเมียมันจริงๆว่ะ มันทิ้งลูกทิ้งเมียมันจริงๆเหรอ เฮ้ยเราเอาใครมาเนี่ย จริงๆ ตอนแรกเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาชนะ แต่สักพักเขาจะคิดได้ เขาต้องคิดได้ค่ะ แล้วพวกนี้มันจะไปทะเลาะกันเอง เวลาเขาทะเลาะกันนะ ไอ้เมียน้อยกับสามีเราทะเลาะกันเนี่ย เขาจะบอกว่า ฉันจะมั่นใจได้ไงว่าเธอจะรักฉันจริง ลูกเมียเธอเธอยังทิ้งเลย อ่ะ สุดท้ายมันก็จะเวรกรรมมันจะกลับไปกินอยู่ในหัวเขาเอง แล้วทำไมเราต้องไปทุกข์กับเขาด้วย ทำไมเราต้องไปแข่งกับเขาด้วย ทำไมต้องไปเอาชนะกับเขาด้วย ไม่ เออ เราต้องมีความสุขของเรากับลูกเรา เราอย่าไปลากสามีเราไปเที่ยวแล้วไปบังคับเขาถ่ายรูป ถ้าเขาไม่ได้อยากถ่าย เด็กบางคนพูดเองเลย แม่ถ้าพ่อไม่อยากถ่ายก็ไม่ต้องไปบังคับ เราอยู่กับเราสองคนได้ เราอยู่กันแค่นี้ได้ ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา แล้วลูกก็พูดถูก ทำไมเรามีความสุขกับลูกไม่ได้ ถ้ามันฝืนใจเขานักปล่อยเข้าไปนะคะ เรามีความสุขกับลูกได้ พาลูกไปเที่ยวไปดูหนังไปเที่ยวทะเลเที่ยวไป ไปใช้ความชีวิตของเรา ใครไม่รักเราช่างหัวมัน นะ เวรกรรมมันมีจริงค่ะ มันมีจริง สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ เวรกรรมไม่ต้องรอให้ตายค่ะ ครูทำงานตรงนี้มานาน ครู ครูเห็นเลยว่าเวรกรรมมันเดินทางเร็วมาก ไม่ต้องรอให้ตาย เอาง่ายๆวันดีคืนดีเขาทะเลาะกัน เขาก็ต้องกัดกันเรื่องนี้ เมียน้อยก็ต้องกัดกับสามีคุณ ก็ต้องพูดว่า แล้วฉันจะเชื่อใจเธอได้ยังไง ลูกเมียเธอเธอยังทิ้งเลย เธอยังนอกใจ สมมุติว่าสามีเรานะ ถ้านอกใจเราได้ก็ต้องนอกใจเมียน้อยได้ ผีเน่าโลงผุ ผีเจอผี เข้าใจไหม ผีเจอผี โจรมันเจอกัน นะคะ ไอ้ฝั่งนึงก็ขโมยสามีชาวบ้าน อีกฝั่งนึงก็ทิ้งลูกทิ้งเมีย สองคนไปอยู่ด้วยกันน่ะ มันก็ต้องระแวงกันแล้วป่ะ มันต้องมีความสุข มีความความสุขได้ยังไง เกิดวันดีคืนดีมีผู้หญิงมาคุยกับสามีเรา ไอ้เมียน้อยก็ต้องบอกว่า แอะ มีอะไร เธอจะนอกใจฉันเหรอ อ่ะ สามีเราบอก เอ้ย บ้า ใครจะนอกใจเธอ อ่ะ ฉันจะไว้ใจได้ไง เมียเธอเธอยังทิ้งมาหาฉันเลย อ้าว ซวยอีก นึกออกไหม อืม เขาจะไประแวงกันเอง โจรกับโจรอยู่ด้วยกัน มันก็ต้องระวังให้มันจะขโมยฉันไหม เฮ้ย แกก็กำลังขโมยสองคนอยู่ด้วยกัน มันก็ต้องกลัวว่าอีกคนจะนึกออกไหม เออ คนขี้โกหก สองคน เวลาคนที่ขี้โกหก เวลาคุยกับใคร เขาจะคิดว่าไอ้คนเนี้ยโกหก เขาจะคิดว่าคนนั้นมันเหมือน เหมือนตัวเอง ผู้ชายเจ้าชู้ทุกคนหวงลูกสาว หวงมากด้วย เพราะอะไร ก็เพราะตัวเองเจ้าชู้ ตัวเองอะไปฟันผู้หญิงไว้เยอะ ไปหลอกผู้หญิงไว้เยอะ นะ พอมีลูกสาวกลัวกรรมตามสนอง พอมีลูกสาวกลัวเห็นผู้ชายทุกคนเหมือนตัวเองหมด ต้องเจ้าชู้ต้องไปฟันผู้หญิงหมด เพราะฉะนั้น ถ้าเขาแย่งไปได้จริงๆอะนะ เขาไม่มีความสุข เดี๋ยวเขาก็ต้องทะเลาะกัน เดี๋ยวสามีเราคุยกับผู้หญิงหน่อย เขาก็บอกว่าแกจะนอกใจใช่ไหม ลูกเมียแกยังทิ้งเลย เออ หรือถ้ามีผู้ชายคนไหนมาคุยกับอีชู้เนี่ย สามีเราก็จะบอกว่า เธอจะนอกใจฉันเหรอ เธอไปแย่งสามีใคร อ่ะ คนไม่มีจริยธรรมสองคน มันจะระแวงกันเอง แล้วทำไมเราจะต้องเอาตัวเราเข้าไปอยู่ใน เอ่อ ไปโพสต์ให้เขาเห็นว่า โอ้ยเนี่ยสามีไปถ่ายรูปกับครอบครัว เราต้องมาทำอะไรที่ฝืนใจ แล้วทำให้ลึกๆ แล้วจิตใต้สำนึกเราก็รู้ว่าเราไม่มีความสุข เขาไม่รักไม่ต้องไปง้อ นะ ไม่จำเป็นต้องเอาคนแบบนี้มาทำให้เรา เอ่อ มาหลอก มา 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 เราต้องรักษาระดับพลังงาน พลังงานของเรานั้นจะต้องไม่ขึ้นอยู่กับคนทรยศ ระดับพลังงานของเราจะเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อเรารู้สึกดี รู้สึกดีจริงๆ ไม่ใช่เฟก ไม่ใช่สร้างภาพ ไม่ใช่เพื่อเอาชนะใคร เรารู้สึกดี รู้สึกมีความสุข รู้สึกดีกับตัวเอง รู้สึก รู้สึกว่า เฮ้ย เราเก่งว่ะ เรากับลูกเก่งนะ ไม่มีผู้ชายทรยศคนนี้ก็มีความสุขได้ เหมือนที่ เอ่อ เคสก่อนหน้านี้มีคน ที่เขามาเล่าให้ครูฟังว่า ตอนแรกเขาไม่มั่นใจ นึกภาพไม่ออกว่าถ้าไม่มีสามีคนเนี้ย เขาจะอยู่ยังไง เขาต้องพึ่งพาสามีเขา ครูใครจะเปลี่ยนหลอดไฟในชีวิตเนี่ย ไม่มีผู้ชายคนนึงเปลี่ยนหลอดไฟไป ถามจริงๆนะ คุณลองนึกภาพดูนะ คุณผู้หญิงทั้งหลายนะ ชอบเอะอะก็เปลี่ยนหลอดไฟ เปลี่ยนหลอดไฟ เราต้องมีผู้ชายไว้เปลี่ยนหลอดไฟ ปีนึงเปลี่ยนหลอดไฟกี่หน หึ หลอดไฟเนี่ย เปลี่ยนบ่อยขนาดนั้นเชียวเหรอ ไม่ได้นะ ไม่ มันไม่ได้บ่อยหรอก จ้างเขาก็ได้ นะ ก็อย่างวันเนี้ย อ่า ผู้หญิงคนเนี้ย ครูก็เลยแนะนำว่าคุณจำ คุณไม่จำเป็นต้องมี คุณต้องมีความสุข คุณต้องรักษาหลักพลังงาน คุณต้องมีพลังใจอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยไม่มีผู้ชายคนนี้ คุณต้องไปเรียนหัดขับรถ เขาก็เลยไปเรียนขับรถ แล้วเขาขับรถเองได้ เขาเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย มั่นใจ ใจฟู เฮ้ย เดี๋ยวนี้ฉันทำอะไรเองได้ ได้ด้วย ด้วยตัวเอง ผู้หญิงหลายคนนะ พอเลิกกับสามีหรือสามีนอกใจนะ พอเธอเลิกปั๊บ เธอกลายเป็นอีกคนหนึ่งเลยอะ จากขับรถไม่เป็นก็ขับรถเป็น เปลี่ยนหลอดไฟไม่เป็น เปลี่ยนเป็น จากคนที่ไม่เคยค้าขายไม่เคยติดต่อ ออกมาทำออนไลน์ ออกมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ ออกมา เฮ้ย เพราะว่าอะไร เพราะก่อนหน้านั้นเธอรู้สึกว่าเธอมีที่พึ่ง รู้สึกว่าเธอฝากชีวิตไว้กับผู้ชายคนนี้ แต่พอเธอรู้ว่าผู้ชายคนนี้นอกใจ ผู้ชายคนนี้ทรยศปั๊บ เธอลุกขึ้นมาพึ่งตัวเอง ผู้หญิงเรานะ เวลาจะทำอะไรนะ ไม่แพ้ชาติใดในโลก อืม นั่นแหละ เออ ประมาณนั้นน่ะ คือจริงๆ ผู้หญิงหลาย จริงๆแล้วผู้หญิงหลายคนนะ เก่งมากเลย แต่ไม่เคยรู้ว่าตัวเองเก่งแค่ไหน เพราะอะไร เพราะว่าคิดว่าผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้า ปล่อยให้ช้างเท้าหน้าเดินไป ปรากฏไอ้ช้างเท้าหน้ามันทรยศเราเอง นะ ถึงมีสองขา เราก็ไปต่อได้ นะ มีความสุขให้ได้ รักษาระดับพลังงานให้ได้ อย่าให้คนไม่ดีมากดพลังงานเราลง ไม่ เราต้องเข้มแข็ง เพิ่มพลังงานเรา อย่าทำอะไรที่ฝืนใจ อย่าเอาความสุขไปแขวนกับเขา อยากไปเที่ยวกับลูกไปสองคน ไม่ต้องมาบอกว่า เออ เดี๋ยวเราไม่เป็นครอบครัวเราต้องลากเข้ามา อุ๊ย ป่านนี้เขาคงอยู่กับเมียน้อยต้องลากเข้ามา เรารู้สึกสิ้นไร้ไม้ตอกมากเลย ไม่ต้องไปให้น้ำหนักหรือให้ค่าคนที่ทรยศลูกเมียไม่ต้อง แล้วมีความสุขให้ได้ อยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่เข้าใจไหม อยู่ให้ได้ แล้วอยู่อย่างเข้มแข็ง แล้ววันหนึ่งนะ ถ้าเชื่อที่ครูบอกนะ ถ้าทำได้นะ โอ้โห หลายคนที่ครูมาเทรนที่ครูสะกดจิตให้นะ พอเขาทำได้เขาบอกเขามีความสุขเขาบอกโอ้โหเขา เขาเพิ่งรู้ว่าไอ้ผู้ชายสังกะบวยคนเนี้ยฉุดความสุขเขาไว้อยู่ในเลเวลต่ำๆมาตลอดระยะเวลาที่แต่งงานกัน พอเขาสามารถที่จะดึงตัวเองขึ้นมาได้ มีความสุขโดยไม่มีผู้ชายคนนี้ เขาบอกว่าระดับความสุขเขาขึ้นมาอย่างนี้เลย ครูระดับพลังงานหนูขึ้นมา หนูกลายเป็นผู้หญิงที่มีแต่คนบอกว่าเดี๋ยวนี้หนูพูดเก่งขึ้น หนูฉะฉานมากขึ้น หนูขับรถเองได้ หนูเปลี่ยนหลอดไฟได้ หนูซ่อมของเองได้ หนูไม่ง้อผู้ชายอีกต่อไป มันต้องอย่างนี้ จริงๆ รักษาระดับพลังงานของเราได้ แล้วเป็นการสอนลูกไปในตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณมีลูกสาว สอนให้ลูกรู้ว่าลูกดูไว้นะ เราไม่เอาชีวิตไปฝากไว้กับใคร เราไม่เอาความสุขไปฝากกับใคร ใครหักหลังเราก็ตาม เราต้องเป็นไง strong ดูแม่สิ พ่อเธอนอกใจนะ ฉันยังเข้มแข็งได้ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเธอจะไปร้องห่มร้องไห้ เธอจะไปผูกคอตาย เธอจะไปโดดน้ำตายไม่ได้ ถ้ามีใครนอกใจเธอ เธอดูฉันไว้เป็นตัวอย่าง ต้อง strong ต้องเข้มแข็ง มีความสุขด้วยตัวเองให้ได้ ฝากไว้ให้คิด ถ้าใครต้องการสะกดจิต ใครต้องการที่จะบำบัดดนตรีบำบัดเพื่อให้จิตใจสงบสุข หรือว่าต้องขอคำแนะนำรวมกระทั่งขอคำแนะนำทนายความ ถ้ากรณีที่จะทำอะไรบางอย่าง อะอะ เรารู้กันแค่นี้ แอดไลน์จองเวลาครูมาได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 นะคะ